เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคน ไปชมยอดเขาฮาร์เดอร์ คุล์ม ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะ ยอดเขาฮาร์เดอร์ คุล์มเนี่ยตั้งอยู่ที่เมืองอินเทอร์ลาเกนซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ใจกลางประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยนะ แล้วก็เป็นเมืองทางผ่านที่เราจะสามารถไปขึ้นยอดเขาจุงฟราวได้ การเดินทางไปยอดเขาฮาร์เดอร์ คุล์มก็ง่ายมากเลยทุกคนจากสถานีอินเทอร์ลาเกนออสเนี่ยเดินประมาณ 600 เมตรเอง ไปขึ้นรถรางที่สถานีฮาร์เดอร์บานแล้วก็รถรางที่นี่เนี่ยออกทุกครึ่งชั่วโมงนะ ที่นี่ สวยตาแตกมาก ตอนนี้กำลังจะเดินขึ้นที่ ยอดเขาฮาร์เดอร์ คุล์มซึ่งเป็น Top of Interlaken นะ ตอนนี้เราอยู่เมืองอินเทอร์ลาเกน แล้วก็ ไม่รู้ว่าราคาตั๋วเท่าไหร่ แต่ว่ามี Swiss Pass เนี่ย ลดเยอะเหมือนกันนะ อินเทอร์ลาเกนเมืองสวยมากเลย ดูวิวแล้วกัน ตอนนี้อากาศที่อินเทอร์ลาเกน0 องศา ถามว่าหนาวไหม เดินก็ชิวๆนะ เราเป็นคนขี้หนาวด้วย เอ้ย ขี้ร้อน การไปยังยอดเขาฮาร์เดอร์ คุล์มนั้นง่ายมาก ก่อนอื่นเราก็ต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะเพื่อนๆ แล้วเสร็จแล้วเมื่อได้ตั๋วแล้วก็นั่งรถรางขึ้นไปประมาณแค่ 10 นาทีเท่านั้น ในระหว่างที่รถรางขึ้นไปสู่ยอดเขาเนี่ยก็จะผ่านเส้นทางที่มีความชันถึง 64 องศาด้วยกัน ซึ่งถือว่านั่งตัวเอียงกันเลยทีเดียว โดยขณะที่รถรางเนี่ยเคลื่อนตัวสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะได้สัมผัสกับวิวทิวทัศน์ที่งดงามสองข้าง แล้วก็มีภาพบ้านเรือนของในตัวเมืองอินเทอร์ลาเกนเนี่ยอยู่ไกลๆเลย แล้วก็จะเห็นทะเลสาบแล้วก็ภูเขาที่อยู่ในเมืองด้วยหนึ่งใน ยอดเขาชมวิวของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยที่เรียกได้ว่าขึ้นง่ายที่สุดแล้วก็ใช้เวลาน้อยที่สุดเลย ถึงแม้ว่าจะขึ้นไปชมได้ง่ายเนี่ยใช้เวลาแค่ไม่ถึง 10 นาที ในการขึ้นรถรางไป แต่ถ้าว่าความงดงามของวิวทิวทัศน์ด้านบนเนี่ยก็จัดได้ว่าสวยงามไม่แพ้ยอดเขาอื่นๆของสวิตเซอร์แลนด์เลยนะ ความโดดเด่นของยอดเขาฮาร์เดอร์ คุล์มเนี่ยก็คือจะมีจุดชมวิวแบบพาโนรามาเลยนะ ที่เป็นมุมสูงที่อยู่สูงเหนือระดับน้ำทะเลเนี่ยถึง 1,321 เมตร เราสามารถมองเห็นวิวตัวเมืองอินเทอร์ลาเกนเนี่ยได้แบบพาโนรามา 360 องศาเลย โดยด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นวิวของทะเลสาบ Brienz นะ ส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นทะเลสาบ Thun ซึ่งจุดชมวิวบน ยอดเขาฮาร์เดอร์ คุล์มเนี่ยจะถูกโอบล้อมไปด้วยภูเขาสูงตระหง่านเลย ที่มีชื่อเสียงระดับโลกถึง 3 ลูกด้วยกัน ก็คือภูเขาไอเกอร์ ภูเขา Mönch และภูเขาจุงฟราวที่โด่งดังนะ ทั้งนี้สิ่งที่โดดเด่นแล้วก็ดึงดูดให้ผู้คนเนี่ยมาเที่ยวยอดเขาฮาร์เดอร์ คุล์มแห่งนี้ก็คือสะพานที่ยื่นออกไปจากหน้าผาเนี่ย ซึ่งสะพานแห่งนี้เองก็ถือว่าเป็นจุดชมวิวที่สำคัญของยอดเขาฮาร์เดอร์ คุล์มนะ จากตรงนี้เนี่ยสามารถมองเห็นทะเลสาบถึง 2 ทะเลสาบด้วยกัน ก็คือทะเลสาบ Brienz และทะเลสาบ Thun ส่วนเวลาเปิดปิดของยอดเขาฮาร์เดอร์ คุล์มเปิดให้ขึ้นไปเที่ยวได้ในช่วงเดือนเมษาถึงพฤศจิกาของทุกปีนะ แล้วก็เปิดทุกวันเลยตั้งแต่เวลาประมาณ 9 โมงถึง 3 ทุ่ม แต่ว่าถ้าเป็นปลายเดือนตุลาคมถึงปลายเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว ก็จะเปิด ตั้งแต่ 9 โมงถึงประมาณแค่ 5 โมงเย็นเท่านั้น สำหรับอัตราค่าเข้าชมนะ ตั๋วโดยสารรถราง ไปกลับเนี่ยสำหรับผู้ใหญ่เที่ยวเดียวราคา 17 สวิสฟรังนะ ส่วนไปกลับราคา 34 สวิสฟรัง แต่ถ้าเรามี Swiss Travel Pass เนี่ยก็จะได้รับส่วนลด 50%